สวัสดีครับ พบกับ TNN Sport Update อัปเดตข่าวสารเรื่องราววงการฟุตบอลไทยกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับในครั้งนี้ผมได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มานั่งข้างๆกับอดีตกุนซือทีมชาติไทยและก็ของผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับในนามทีมชาติไทยเดี๋ยวมาพูดคุยว่ามีโครงการดีๆอยู่โครงการหนึ่งที่ตัวโค้ชเนี่ยได้ทำไว้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยกับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันเลยครับสวัสดีครับโค้ชคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับทุกคนครับ
โอ้หลายคน
<laughs> เป็นไงบ้าง
สบายดีครับผมตัวโค้ชก็เดินทางไกลนะ
สวัสดีนะสวัสดีนะ ครับผมครับ
<laughs> มีแต่มีโครงการหนึ่งโครงการที่โค้ชได้คิดขึ้นมาคืออันนี้คืออะไรบ้าง
ครับ ก็เป็นซิโก้ Academy นะครับ ฟุตบอล Academy ออนไลน์ ก็คือ จริงๆแล้วตั้งใจไว้นานแล้วนะครับ เราก็เวลาไปสอนบอลที่ไหนทั่วประเทศเนี่ย ก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆก็ถามว่าเมื่อไหร่โค้ชจะเปิด Academy สักที
อ
อยากจะเอาลูกมาเรียน
ืม
เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราเอาตัวเองไปลงเนี่ย มันก็ได้ไม่ทั่วถึง เราก็เลยคิดว่าในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ เราคิดว่า เราจะทำยังไงให้องค์ความรู้ฟุตบอลเนี่ยจะได้ถ่ายทอดไปถึงเด็กๆทั่วประเทศ
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นออนไลน์
อืม
แล้วเราก็คิดว่าต้องการให้เด็กๆทุกคนรวมถึงโค้ชไม่ว่าจะเป็น สมัครเล่นหรืออาชีพ หรือนักเตะสมัครเล่นนักเตะอาชีพ พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนที่รักฟุตบอล อยากให้มาเรียนฟุตบอล มันจะเป็นเรื่องของทฤษฎีฟุตบอล
อืมอืม
แล้วก็ mindset
ครับ
คือเด็กทุกคนต้องได้เรียนตั้งแต่ ห้าหก ขวบ นั่นก็เลยมีที่มาตรงนี้นะครับ
แต่การเปิดออนไลน์เนี่ยคือว่ามันการฝึกสอนอาจจะไม่ได้ลงพื้นที่จริงๆเนี่ยมันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอน Academy มันเติบโตเนี่ยอยู่ทุกพื้นที่ในประเทศไทยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆซึ่งเป็นนักบอล
ครับ อืมไปเปิดไว้อืม
ก็ไปเปิดกันเยอะอยู่แล้ว แต่วันนี้จะเป็นเหมือนกับเราเอาองค์ความรู้ทฤษฎีไปให้เขารู้หลักการก่อน
อืม
ฉะนั้นพอเขารู้หลักการปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าใจเนื้อหาการเล่นฟุตบอล มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการฝึกซ้อมมันดียิ่งขึ้น หรือโค้ชเองถ้ารู้เรื่องทฤษฎีเรื่องหลักการปุ๊บก็จะสามารถที่ถ่ายทอดให้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงว่าเป็นการเติมเพิ่มให้กับบรรดาที่ต่างๆที่มี academy อยู่แล้วได้มีความรู้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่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 เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียน license ได้ไหมเรียนได้แต่ไม่ใช่ทุกคนเสมอไป
อืม
เพราะว่าถ้าคนที่จะเป็นโค้ชอาชีพจริงๆเนี่ยจะต้องไปลง C license
อ่า
B license A license หรือจนถึง Pro license
กว่าจะได้นะ
กว่าจะได้แล้วทีนี้เนี่ยบางคนเองอาจจะยังไม่ไม่ต้องการไปถึงไกลขนาดนั้นแต่เขาต้องดูแลเด็กเด็กๆลูกๆนะเราจะทำยังไงให้เขาได้องค์ความรู้ตรงนี้นะครับ
อืม ครับ อืมโอเคครับนี่คือเป็นโครงการดีๆที่บรรดาเด็กๆจะได้ฝึกซ้อมตั้งแต่วัย ห้าถึงหก ปีเลย
ใช่ใช่ครับ
อืมในช่วงท้ายครับพี่โก้ได้กล่าวถึงบรรดาแฟนๆหรือว่าบรรดาผู้ปกครองที่รอคอยการเรียนในโครงการนี้หน่อยครับ
ก็อยากให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับอยากเป็นลูกศิษย์โค้ชซิโก้นะ
อ่า
ก็ให้เขาเรียกเขาเรียกว่าถ้าเราทำในนามมูลนิธิอยู่แล้ว
ครับ
ก็เพียงแค่เขาเรียกว่าร่วมบริจาค สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้เป็นลูกศิษย์โค้ชซิโก้เลยหนึ่ง
อืม โอ้โห
account นอกจากได้เรียนแล้วยังได้ทำบุญด้วย
อ่า
ฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองครูแล้วก็รวมถึงแฟนคลับด้วยนะเพราะมันจะเป็นเรื่อง จิตวิทยานักเตะเป็นเรื่องของ sport science ในเรื่องของเพราะเราต้องดูแลลูกๆของเราอยู่แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ อ่านี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยอีกหนึ่งโครงการนะครับพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งตอนเป็นเรื่องราวของโค้ชบ้างที่จะไปทางไปคุมทีมที่เวียดนามจะเป็นอย่างไรพูดคุยต่อวันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ